สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Moonlight Blade นะครับผมเนาะเป็นเกมแนว MMORPG สุดยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาเปิดในเร็วๆนี้นะครับกับทางค่ายของ Garena นะครับก็มีการทางก็มีการสร้างแฟนเพจหรือว่ากลุ่มต่างๆนานาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเกมนะครับก็เป็นเกมแนวกำลังภายในนะครับผมสร้างขึ้นมาจากนวนิยายจีนนะครับของทางโกเล้งนะครับแล้วก็ สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี และ mobile นะครับผมเนาะ ตัวเกมก็มีภาพสวยงามนะครับเรียกว่าเขาเคลมมาว่าเป็นภาพระดับ สี่ เค เลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็มีระบบการ แต่งตัวละครที่ยังไงอะละเอียดนะครับแล้วก็สวยงามนะครับตัวเกมมีให้เลือกนะครับณตอนนี้นะณตอนนี้ของเซิร์ฟไทยนะให้เลือกอยู่ที่ หก อาชีพนะครับแล้วก็มีอาชีพรองให้เลือกด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือยังยังยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมเนาะแล้วก็มีระบบ พี วี พี ที่หลากหลายเนี่ยเขาบอกมานะครับผมมีแบบประเภท หนึ่ง วี หนึ่ง ครับ ห้า วี ห้า ยกพวกติดกันนะหรือว่าอ่า สี่สิบ วี สี่สิบ นะครับอาจจะเป็น Guild War อะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของระบบเกมภายในนะครับตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับก็ตอนนี้มันเป็นในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะโอเคเริ่มเลยนี่ครับในส่วนของอ่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับอาจจะมีแค่หกอาชีพด้านหน้านี้นะนี่นี่ที่เรียงอยู่ด้านหน้านะไอ้สามอาชีพหลังเนี่ยอาจจะมาที่หลังนะครับผมเนาะอันนี้มันเป็นเซิร์ฟไต้หวันเขาเปิดมาก่อนเราพักหนึ่งแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวท่านี้ อ่าในส่วนของตัวละครเนี่ยมันสามารถเลือกได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเอาใจใส เบลเบลนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบแนวโลลิอะไรประมาณนี้นะโอเคก็สามารถเลือกเป็นตัวเด็กเด็กน้อยวัยใสอะไรแบบนี้ได้นะโอเคเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นสาวโตเต็มวัยแล้วกันนะครับผมเนี่ย <laughs> นะฮะเป็นไงนะครับในส่วนของเอ่อท่าทางนะครับในในในส่วนของแต่ละอาชีพเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละอาชีพนะว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะอันนี้น่าจะเป็นวิชากระบี่สำนักกระบี่นะครับเนาะโอเคอันนี้จะเป็นล่มอาวุธเป็นล่มอย่างนั้นเลย นี่เป็นไงน้องเขาช่าง งามยิ่งนักนะครับผมนี่ฉันรักเขาไปเลยนะครับผมรักเขาไปแล้วนะฮะ นะเรามาดูรายละเอียดของชุด เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าหน้าผมคือมันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับก็คือเป็นระดับระดับ สี่ เค เนี่ยดูสิเห็นไหมผมมีการไหวติงตามลมนะครับแล้วก็เสื้อผ้าที่ดูสวยงามอะไรแบบนี้เนี่ยโอเคผ่านไปทันทีกับล่มนะครับแล้วมาถึงอาชีพที่สามนะอันนี้ก็คือเป็นทวน นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับนี่เป็นไงทวนก็จะดูร้ายๆหน่อยนะครับผมถือทวนนะครับแต่ข้างหลังเหน็บ เหน็บธนู นะครับผมก็ดูออกแนวเข้มแข็งอะไรประมาณนี้นะโอเคต่อไปก็เป็นนี่เลยฮะ น่าจะเป็นหมัดเมาหรือเปล่า นะฮะหมัดเมาหมัดเมาโอเคตามนี้นะฮะตัวละครก็ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมในส่วนของตัวละครเนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับแต่งได้ทีหลังนะครับอันนี้ขลุ่ยนะน่ารักจังเลย อือหือเป็นไงดูการชะไม้ ชะไม้ชายตามองนะครับผมขอดูอีกที ดูนะดูนะ ตอนที่เขา เหลือบสายตา ผมเลือกเลยได้ไหมครับผมไม่ต้องไปดูพัดได้ไหม <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวดูอีกสักอาชีพหนึ่งนะครับเป็นอาชีพพัดนี่ตอนนี้ก็ น่ารักอีกแล้ว นะครับผมจะผมจะทำยังไงถึงจะตัดสินใจได้ดีนะครับผมเนาะ อ่ะสมมุติว่าเราเลือกเป็นอาชีพอ่าล่มแล้วกันนะครับผมนี่เราก็กดเข้าไปเลยครับปึ๋ง เขาก็จะมาหน้า สร้างตัวละครนี่อันนี้ก็คือละเอียดเข้าไปอีกนะครับก็คือเราสามารถเลือกโครงหน้าใบหน้าที่เป็นแบบแพทไอเขาเรียกอะไรแม่แบบแบบนี้นะครับจะเป็นแบบร้ายๆแบบนี้นะครับหรือจะเป็นแบบเอ่อน่ารักโนเนะโนเนะอะไรแบบนี้นะฮะนี่นี่มีหลายแบบนี้มีหลายแบบให้เลือกนะครับอันนี้ก็คือเป็นแม่แบบสำเร็จรูปนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยนะปากนิดจมูกหน่อยตาโตนะครับตาตี่อะไรเงี้ยเราเลือกได้เลย นะครับผมนะ โอเคเมื่อเลือกเมื่อเลือกเค้าโครงนะครับหรือว่าทรงหน้าได้ ได้แล้วนะเราก็จะกดไปอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือละเอียดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการขยับหน้าผากนะฮะนี่เห็นป่ะ มีการขยับหน้าผากได้นะอ่ะเมื่อกี้มันอะไรวะเพิ่มหน้าผากเพิ่มคิ้วนะครับใบหน้าคิ้ว นี่เห็นป่ะในส่วนของใบหน้าเนี่ยก็มีทั้งโหนกแก้มนะครับ ใต้ตาหน้าผากนะครับคางเคืองเหนียงเหนิงทำได้หมดเนี่ยครับรูปปงรูปปากนี่เขาแบบ ละเอียดมากเลยนะนี่มันเล่นในมือถือจริงๆเหรอวะอ่าโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของการเลือกตัวละครการสร้างตัวละครนะครับวันนี้ผมได้ทำการสร้างไปแล้วหนึ่งตัวนะครับก็เป็นน้องอ่าคลุยนะครับผมนี่ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ น้องเขาอาจจะชอบผมก็ได้นะดูดูเด็กเขามองเขามองมาที่ผมเขามองมาที่ผมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ <laughs> โอเคกดเข้าไปเลย โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้าเกมมานะอันนี้ผมเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับโอเคในเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบพวก skill อะไรทั้งหลายแหล่นี่เห็นไหม skill นี่พอกดเริ่มอ่าเขาเรียกอะไรจะโจมตีนะครับมันก็จะขึ้น skill มาให้เรานะสามสี่อย่าง สามอย่างดิเออนี่อันนี้ก็สามารถวางวงแหวนเวทได้เว้ยนี่เห็นปะ ใช้เมาส์นะครับหรือว่าใช้เป็นเอ่อกดคีย์ลัดไปเลยนะครับเป็นพวกเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรประมาณนี้อ่าเลขสองเลขหนึ่งก็จะเป็นแบบการโจมตีธรรมดาอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ skill พวกนี้ นะผมแน่นอนนะครับในส่วนของวิอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าในส่วนของเกมจีนกำลังภายในขาดไม่ได้เลยฮะวิชาตัวเบานี่เป็นไงเดี๋ยวลองโดดขึ้นไปดูนี่ฮะ อีกทีนี่เป็นไง อย่างสวยงามนะฮะอ่าเดี๋ยวมันจะมีอ่า delay ค่า delay นิดนึงครับอันนี้นั่งได้นะกดนั่งใช่ปะมันมีการฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นเลยนะอันนี้ผมลองกดไปแล้วมันเป็นการฆ่าตัวตายอ่าเดี๋ยวลองวิชาตัวเบาอีกรอบหนึ่งปึ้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 งพุ่งไปข้างหน้าปึ๊ดพุ่งหน้าก็คือการ shift เว้ยเหมือนการ dash เข้าไปนี่แต่วันนี้เป็นการตีลังกาอันสวยงาม
再往前走便是钱塘，
นี่เห็นป่ะตีลังกาอย่างเท่
我对此地十分了解。来了，嗯，
นี่มันจะมี delay skill อยู่
钱塘镇大镇，
นะครับแล้วก็จะมีระบบ quest นะนี่ quest ก็คลิกไปที่
我时常会来此处去试试。
quest ได้เลยฮะแล้วก็
少侠，我们到孔雀翎乃天下神器，
เขาจะเหมือนกับวิ่ง
今夜如今孔雀翎虽
ไปทำ quest ให้เรา
此地风景的确十分迷人。
นะไม่ว่าจะเป็นการไป ตี monster นะว่าหรือว่าไปรับ quest
小弟乘舟游于湖中，喜欢，
หรือว่าไปคุยกับเอ็น
我们多游一会儿也无妨。
พีซีนะครับผมเนาะ
嗯，多谢婉儿姑娘，
ประมาณนี้ นะฮะ
少侠不必客气。
นอกเหนือจากระบบวิชาตัวเบานะฮะ
我们马上就到。
ในส่วนของ quest นะตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีระบบพวกกิลนะฮะเหมือนเออเขาเรียกอะไรอะ ชุมชนนะครับหรือเหมือนบ้านอะไรประมาณนี้นะแบบที่อยู่กันกลุ่มมากอะพัก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระบบ พี วี พี ที่แบบมีหลายรูปแบบเลยนะครับก็คือมีทั้งระบบ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ ห้า วี ห้า หรือจะเป็น สี่สิบ วี สี่สิบ นะฮะหมายถึงนั่นหมายถึงพวกมีระบบ guild war อะไรอย่างงี้ด้วยนะเออยกพวกตีกันนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ชอบมากเลยชุด น้องน่ารักอะนะครับย้ำนะอันนี้คือเกมมือถือนะครับสามารถเล่นมือถือได้นะเป็น cross platform นี่คือเหมือนกับเป็นระบบถ่ายรูปนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราซูมเข้าไปที่ตัวละครเรามากๆเนี่ย เดี๋ยวดูนะ ไอ้พวก feature หน้าจอทั้งหลายแหล่นะครับจะหายไปเลย นะครับให้เรากดถ่ายหน้าจอได้เลยปัง นะฮะนี่เป็นไง ถ่ายแล้วแล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องอันนี้เป็นรูปถ่ายนะครับเหมือนทำบัตรประชาชนปะ ง่ายนะครับผมนี่อันนี้คือโหมดโหมดแบบเหมือนกับมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะเนี่ยอ้าวเธอ เธอแต่งตัวสวยจังเลยนะฮะอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับในส่วนของ gameplay หรือว่าบรรยากาศภายในเกมนะโอเค เดี๋ยวจะมีการประกาศนะครับเปิดให้ทดลองเล่นนะครับหรือว่า เปิดให้เล่นจริงเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถติดตามในส่วนของ ช่องทางการติดต่อต่างๆได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมนะโอเค โอเคนะครับหลังจากที่เรานะดูบรรยากาศภายในเกมกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับในงาน Garena World นะครับสองพันยี่สิบสองนะครับในวันที่สองถึงสามเมษายนสองห้าหกห้านี้นะครับว่าเขามี กิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับดูตามตัวอย่างนี้เลยครับเขาบอกว่าเล่นใหญ่แจกทองมูลค่ากว่าแสนบาทนะผมแค่ชมและร่วมกิจกรรมผ่านทาง ไลฟ์ทาง Facebook หรือเว็บไซต์นะครับผมนะฮะแล้วก็เพียงทำภารกิจผ่านเว็บไซต์ Garena World นะครับสะสมโทเค็นเพียง หนึ่งพันสองร้อย โทเค็นชิงรางวัลทองคำแท้หนึ่งบาทหนึ่งรางวัล นะครับอันนี้เขามีการจับรางวัลพร้อมกันในวันที่สามเมษายนนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์นะครับก็คือสามบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะนะครับกิจกรรมก็เพียงสแกน คิว อาร์ Code นะครับตอบคำถามในทุกช่วงของรายการนะครับผู้ชมที่ตอบถูกและเร็วที่สุดจะได้รับรางวัลทองแท้ครึ่งสลึงไปเลยประกาศผลผู้โชคดีในช่วงสุดท้ายของแต่ละวันนะครับอ่าในส่วนของอทองครึ่งสลึงนี่ก็คือเขามีการจับแจกกันทุกวันเลยนะครับก็คือวันที่หนึ่งวันที่สองกับวันที่สามนะนี่นะครับก็ส่วนนี้ก็เป็นช่องทางการแจกทองคำนะครับรับชม gameplay จริงและกิจกรรมมากมายนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่องทางของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็จะเป็น YouTube นะครับเป็น Garena MoonlightBlade Official อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเว็บไซต์ของทาง Garena นะครับผมแล้วก็สามารถ แอด ไลน์ Official ได้ทางนี้เลยครับหรือว่าจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code ก็สามารถแอดกันได้นะครับผมเนาะนี่ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมส่วนวิธีที่จะได้ในส่วนของโทเค็นนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปและคันนะครับนี่พอเข้ามาก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับผมหน้าตาแบบนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอินนะให้กดภารกิจและของรางวัลแบบนี้ฮะนี่กดตรงที่ภารกิจก่อนนะครับมันก็จะโชว์ว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะฮะใน กิจกรรมเนี่ยก็แค่ไม่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ สร้างตั๋วเข้างานนี่ก็รับไปเลยครับสามสิบ สามสิบโทเค็นนะครับแล้วก็ภารกิจอื่นๆนะครับแชร์ตั๋วเข้างานนี่ก็ได้แล้วนะครับสิบห้าแล้วก็แชร์ตั๋วเข้างานผ่าน Twitter นะครับก็ได้แล้วนะครับผมนี่เห็นปะก็ทำภารกิจตามนี้เลยนะครับผมเนาะนะครับผมหลังจากที่เราสะสมโทเค็นได้มากพอสมควรแล้วนะครับให้เรากลับมาที่ภารกิจและของรางวัลอีกทีนะฮะไปดูตรงเอ่อตรงนี้ฮะช่องแรกของรางวัลเปิบอ่าโอเคหลังจากกดเข้ามาที่แถบ Moonlight Blade นะครับเราก็จะมาเจอกับของรางวัลเอ่อมากมายนะครับที่เขาเตรียมไว้ให้เราแลกนะครับผมเนาะแรกอันแรกเลยนะก็คือโค้ดสิทธิ์ทดสอบเกมนี่ใช้แค่หกสิบโทเค็นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกกล่อง Garena World นะครับแบบ Diamond นะครับแบบเอ่อกล่อง Garena World แบบ Gold นะครับแล้วก็กล่อง Garena World อ่าแบบ Silver นะครับแล้วก็จะมีเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นนะครับหมอนผ้าห่มนี่อันนี้ก็ดูน่าจะเป็นแบบพวกของ Limited เอ้ย Limited นะครับไอ้พวกเสื้อหมอนนะครับหรือว่าแก้วอะไรพวกนี้นะเนี่ยเสื้อยืด Moonlight Blade เนี่ยมีมีสีขาวอันนี้นะ อันนี้พร้อมลายเซ็นเนี่ยสีขาวนะครับแล้วก็นี้น่าจะเป็นสีอ๋อสีดำหรือสีน้ำเงินนะที่ค่อนข้างที่จะทึบหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะนะครับส่วนแต้มโทเค็นที่ใช้เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้แบบนี้นะฮะชัดเจนก็คือถ้าสมมติว่าเราสะสม ครบตามจำนวนเขาเนี่ยเราก็กดแลกได้เลยนะครับผมเนาะโอเคของรางวัลก็เยอะจริงๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกพวงกุญแจหรืออะไรนะอันนี้สวยมากเลยนะเป็นรูปกระบี่มั้งครับเห็นลางๆนะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวจีนกำลังภายในระดับพรีเมียมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกับทาง Moonlight Blade ไว้ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆสามารถกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับเพื่อรับข่าวสารกิจกรรมใหม่ๆนะครับในภายภาคหน้าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย